นี่ ไปเชียงใหม่เชียงรายเอาของไปเก็บที่คอนโดเนี่ย โอ้ยเข็ดเลย เดี๋ยวส่งทางไปรษณีย์ไปก่อนเดี๋ยวข้างหลัง ดูนะ เทียบ ตั้งไว้ศูนย์ ก็ ดูตามนั่นก่อน โอเค
ช่อง Easy Pass เลยนะ
ใช่แล้ว เฮ้ย ไอ้ พักที่ตราดก่อน
เหลือกี่บาท200
เดี๋ยวขึ้นไปถึงนั้นแล้วก็ พอวิ่งตรงก็ โอเค
เออก็200เงี้ย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใหม่ว่ามี
มันไม่มีแล้วมันหมดแล้ว
ผ่านสนามบิน20 กิโลนี่ก็ขี้เกียจขับเลยนะ
ใครเกิด
ไม่ใช่พูดถึงอ่ะเขาบอกว่า ผ่านสนามบินแค่20อย่างเงี้ย
ต้องเข้ากาญจนาภิเษก
คนมันหนีกูเธอ
อืม
เนี่ยถมบึงเนี่ยตรงเนี้ยเดิมเป็นบึง
สร้างหมู่บ้านเหรอ
สงสัยเลย โอ้โหเธอ
ไอ27A คืออะไรวะ ถนนเหรอ
จะได้โรงแรมไหมอย่างเนี้ย
จองแล้ว
ไม่ใช่หรือว่ามีโดนั่นอันเนี้ย
อืม จุดพักรถอะ
นะครับเราพักก่อนนะครับ
นี่ตรงนี้ป่ะ ระวังมอเตอร์ไซค์
เราเข้าผ่านปั๊มถึงจอดเลย อันนี้พักที่ปั๊มกันนะครับ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันนี่ไม่ซื้อใช่ไหม
วางแล้วนะ
โอเค
ถ่ายถึงเมื่อไหร่
พอ พักกลางทาง ไม่กลางทางพัก ต้นทางที่จากถนนพหลโยธิน หมายความว่าไอ้ตรงที่แยกเข้ามาทางอยุธยานะครับ สื่ออาจจะสื่อสารผิดอันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์มือถือถ่ายนะครับ HD 60 เฟรมก่อน นี่พอเลี้ยวจากกาญจนาภิเษกก็เข้า อยุธยาก็เลย มาแวะ มาพักก่อนประมาณกิโลเท่านี้
อันนี้
อันนี้ก็เรียกไม่ถูกนะว่ามันหมายว่าออก เพิ่งจะเข้าอันนี้เลขเส้นที่เท่าไหร่นะเธอ
32
32เลย เส้น AS1 นะครับ นี่เราไปเช็คแผนที่มาเรียบร้อยนะครับเส้น32สาย1มันไปนู่นไปทางสระบุรี AH1 นะครับ เป็นถนน ระหว่างประเทศใช่ไหมเธอ AH เนี่ยน่าจะใช่นะฮะ
เป็นวิดีโอเหรอ
มาเธอเร็ว
ไม่ยังไม่ใช่เนี่ย
ก็ใช่เธอถือเงินกับไว้ก่อนอันนี้เราสรุปแล้วนะครับว่า AH1 นี่ก็คือ ความหมายก็คือ เอเชียไฮเวย์หรืออาเซียนไฮเวย์เป็นทางหลวง สายเอเชียก็ได้เป็นทางหลวง ระหว่างประเทศทางหลวงระหว่างประเทศนะครับ เนี่ยเส้นนี้32เมื่อกี้ที่เราแวะปั๊มเนี่ยก็คือ พอเข้า32แล้วนะปั๊มแรก ที่เรามาจากกาญจนาพิเศษกาญจนาภิเษก <laughs> แล้วก็ แวะมาพักหน่อย นะฮะเพื่อจะทำคลิปด้วย มาก็เลย74 กิโลแล้วก็มาถึงตรงไหนแล้วว่าเธอตรงเนี้ย
อยุธยา
อยุธยาวังน้อยชิดซ้าย
อยุธยาปลาย
นี่เราไปตรงไปใช่ไหม
อืม
โอเคนะครับ เราแวะนู่นแวะนี่เยอะไปหน่อยนะครับ นี่นะครับอันนี้ ที่กี่กิโลแล้ว ครับก็ประมาณ100นิดๆตามกฎหมายครับ
ไปเลยใช่ไหม
อันนี้60 เฟรมอ่ะเธอตั้งไว้ยัง เธอดันนี่หน่อยดิ ทำตอนปิดประตู ปุ๊บ แวะเก่งครับเนี่ยพวกเราแวะเก่งมากเลยครับ
ทำไม
ตอนนี้เราเข้านครสวรรค์เลยนะครับเนี่ย เข้าเขตนครสวรรค์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แวะพูดถึงเรื่องเวลาไม่ได้เพราะเราแวะเก่งมากครับเราดูกิโลไปก่อนแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวก็เราก็จะเข้าทางเบี่ยงแล้วนะฮะนครสวรรค์ มันไม่ยอมจับเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเราถึงแล้วนะฮะตามเวลาเนี่ย ต้องเบรกตอนนี้ยังเธอ ต่ออีกหน่อยครับทางเบี่ยง หลีกเลี่ยงการเข้าเมือง โทรศัพท์เธอมึนนะบัดเนี่ย ไม่ค่อยจะจับโฟกัสแล้ว
โอ้มันเปียกปะ
เหรอ
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย
โอ้ไหนอะ
มันไม่โฟกัสอ่ะโฟกัสอยู่นี่ มันมีจุดเหรอเธอ
ไม่เป็นไรเธอใส่ไปก่อน
โอ้ไม่ทันละ
โอ้พระอาทิตย์สวยมากเลย โอ้พระอาทิตย์สวยอ่ะ จะถ่ายได้ไหมเธอทันไหม
มันมีจุดเหรอเธอ
ไม่เป็นไรเธอใส่ไปก่อน
โอ้ไม่ทันละ
โอ้พระอาทิตย์สวยมากเลย โอ้ยาม6 โมงพอดีเนี่ย สวยไหมเธอ โอ้
มีจุดแต่ว่า
ไม่เป็นไร
สวย
ไม่ได้วิวแม่น้ำด้วยปะ
ไม่
ไม่ได้ด้วยเหรอ
มีแต่พระอาทิตย์
ของเราน่าจะได้นิดนึงอ่ะ เธอเนี่ยบ้านนี่เธอเอาไหม
ไม่รู้
โอ้เธอเดี๋ยวเธอเห็นแล้วเธอ เลิกแบตเลิกเลยเออไฟไหม้ไฟไหม้เผายามึงเนี่ย โอ้
ไปไหนแล้ว
แสงข้างหน้าเลยมึงเธอ
หายแล้วเหรอ
ยังนะเธอ นี่ไง
นู่นเหรอ
เออแสงข้างหน้าดีกว่า โอ้เผาป่าหรือไหม้จริงวะเธอ โอ้โหดู นี่ไง นี่ไงขวามือขวามือขวามือปิดก่อนก็ได้มั้งเธอ ประหยัดแบตเธอ เผาเนี่ยโห
ไว้มันทำไมไม่โฟกัสอะเธอ
นี่ไงเธอ
อะไรยังไม่โฟกัส
อุ้ยเธอ
ตื่นเต้นทำไมเธอ
เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยทำไมชาวบ้านเขาอยู่เฉยๆอะเธอ แล้วก็ นี่หมอก นี่กี่โมงไอ้เธอเนี่ยเดี๋ยวเราไปตัดคลิปตรงนี้อันหนึ่ง
เนี่ยยินดีต้อนรับ
นี่ไง ตอน 8:06 กันเถอะ
2 ทุ่มเหรอ
2 ทุ่ม 6 นาที ทุกทีก็390เก็บตรงนี้ไว้ก่อน เอาไปต่อ
คุณจะต้องปลดล็อก iPhone ของคุณก่อน
มันไม่จับ โอ้ไม่น่าล่ะมันถึงไม่จับ นี่นะครับนี่เข้าเขตจังหวัดตราด ตามป้ายนะ มันอยู่นี่เหรอ
อืม
โอ้ดีนะ เดี๋ยวตัดกล้องตรงนี้ก็ได้เธอเนี่ย 8:24ใช่ไหม ตัดกล้องเหนียวก็ได้เธอ เดี๋ยวนี้เลยเหรอ
ไม่ได้เข้าประตูนั่นของเขาไม่ใช่เหรอ
เนี่ยโอ้
ไม่ใช่ไหม
สวยงามครับ ต้องไปหาข้าวกินกัน โอ้โรงแรมหรูอะเธอ โรงแรมหรูแล้วเนี่ย นี่เลยครับ
ทางเดียว ซ้าย ไก่
โอ้โห
นี่ก็รู้ว่า
เราลงตัวเปล่าเลยนะ
โอ้ ติดต่อห้องรถ
ตรงนั้นมีที่จอด
จอดก่อนสิ พี่อยู่ตรงนี้